ว่าซื้อบัตรซูมด้วยนะ อ้าว สวัสดี สวัสดีครับพี่เนครับ
สวัสดีครับ ที่รักผมไปไหน
ที่รักไหนเยกคนไหนอ่ะ คนข้างๆหรือเปล่า
รัก
ต้าพี่ต้า
พี่ตาล
พี่อ๋อกูต้าเหรอ
ตาลไปไหน
กูต้าเหรอ
ไหนอีก ตาลทักมาบอกว่าที่รัก
อย่าคุณโดนแน่ คุณโดนแน่ วันที่ห้าวันที่หกคุณเตรียมตัวเลย
คุณ อ๋อ คุณคุณให้กาแฟก่อนคุณคุยกับใครอ่ะที่ไม่ใช่ตาลอ่ะ
อ้าว
จริงผมเห็นนะแชทคุณอ่ะ
ผม ผมก็คุยกับกิ๊กสิ เพราะผมมันคนหน้าตาดีเนาะ ผมมีกิ๊กนะ ผมจะบอกให้
เลย
ผมสุดยอดอยู่แล้ว
ปังมาก
คุณคุณคุณนี่มีดีอยู่สองอย่างนะ
อะไร
สวยด้วยเฮี้ยด้วย
กลับมานี่ กลับ กลับกลับมานี่ สวัสดีค่ะ
ครับพี่จอย หนูฝากกระทืบพี่เนหน่อย ให้สองร้อย